โดนไปกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เมื่อกี้ ไปสีไปอีกนะคะ โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาแล้วนะสำหรับการรีวิว ทูตสวรรค์กูยงนะคะ ที่หน้าเหมือนเดวิลซินนะคะ มาแล้วมาแล้วแต่ว่ารอบนี้นะจะมารีวิวแบบไม่มี buff ด้วยนะคะ ซึ่งลองเล่นมาหลายรอบมากๆนะคะ มากกว่า 20 รอบ เซตที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวกไทเทเนียมรองเท้าโล่แป้นตึกลอยฟ้า แล้วก็ดูดในแถวนะคะ เป็นแกนแม่เหล็ก ไฟฟ้าสีน้ำเงินนั่นเอง เจอสาวน้อยโซฟีนะคะส่องไปเลยนะ ไม่ได้เจอตัวหนักมากนะคะ ก็ ใครเริ่มก็ได้นะคะ เอาเป็นยกเว้นหรือทาสีนะคะ แล้วก็ป้องกัน victory เนาะ skill ยกเว้นก็ดีนะคะ เดี๋ยวจะลองตกเมืองฝ่ายตรงข้ามให้ดูนะคะว่า จะทาสีไหมนะ อันนี้นะคะเป็น skill ที่2นะคะ เมื่อก่อสร้างนะคะ จะ warp ได้แถวได้นะคะ เหมือนดาร์กซิดเลยนะคะ นี่นะคะแบบออกดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็วิกก่อนหรอกเนี่ย โอ้โห ทุกคนคะ มันอะไรขนาดนั้นคะเนี่ย skill ออกดีมาก ในเมือง3ไปแล้วนะ จบยังเอายังอีกนะคะ รัวๆเลยนะ จะเก็บผลไม้ชนะก็ได้นะคะ อย่างนี้ แต่ว่าแป้นตึกไม่ออกเลยนะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห กดคู่2มันได้12ได้ไงเนี่ย โอ้โห เกม สุดยอดนะคะ ยอมใจเลย อ่ะ2ให้จริงๆแล้วนะคะ skill ออกดีมากนะ มาตรงนี้นะคะ มาดูในแถวนะคะ มาไหม โดน 250% นะคะ จากการเพิ่มค่าผ่านทาง 50 ถึง 250 นะคะ โอ้โห มาตาแรกก็ชนะเลยนะคะ ไปตาที่2กันเลยค่ะ อันนี้ไม่มี buff นะคะ เล่นแบบไม่มี buff ใครว่าไม่เก่งไม่จริงนะ ลองดูก่อน ลองดูก่อน คือใครหาได้หาเนาะ มารีวิววันสุดท้ายแล้ว เพราะว่าตั้งแต่วัน ที่มาแรกๆเลยก็เล่นอยู่แบบไม่มี buff up 29นี่แหละค่ะ ตั้งแต่วันแรกเลย ซึ่งดีมาก แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้อัดคลิปรีวิวเนาะ ไม่ได้มานั่งอัดคลิปดีๆนะคะ อ่ะ <laughs> ขอ9 win เหมือนกันเลยนะคะ <laughs> อันนี้เจอตัวเบ้งเลยนะคะ เป็นดาร์คเคที่แบบเซตโหดนะตอนนี้เลยนะ จะเอาเขาไหวไหมมาดูกันนะคะ เจอของจริงเขาให้แล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เซตตรงนี้นะคะ ใครมีดูดหน้าหลัง4ช่องก็ใส่มาได้นะ เพราะว่า ดูดหน้าหลังก็น่าจะดีกว่า แต่อันนี้คือไม่มี ไม่มีนะคะ มันออฟไม่สวยนะ ก็เลยเลือกอันนี้มาแทนนะคะ ยกเว้นและทาสีนะคะ ถ้าใครเจอสายวิกจ๋าๆก็เลือกเป็น เจ้าตัว กันวิกก็ดีเหมือนกันนะคะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกเลยนะ
4
4 แปนออกได้แล้วมั้ง โอ้โห แปนตึกไม่ออกเลยนะคะ ไม่เข้าท่าเลยนะ
Double 2
เขามีหน้าหลังนะคะ แล้วก็ต้องระวังตรงที่ เขามีเตะนะคะ แล้วก็มีรองเท้าโร่ด้วย
Double 2
โดนไปกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยเมื่อกี้
Double 2
เชิญแน่เลยเนี่ย โอ้โห เขา จะวิกอยู่แล้วนะคะ โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แปนยานไม่ยอมออกเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะไปตรงไหนเอ่ย 10 เบิ้ลอีกสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปหาลง
ฉันแล้ว
ตรง8นะคะ โอ้โห ตาย เกมไม่อวยเราเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เกือบจะวิกอยู่แล้วนะ
3
โดนเตะอีกไหมนะคะ ยังไม่โดนนะ
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค4สร้างแลนด์มาร์ค
เหนียวมากทุกคน เอาลงไหวไหมเนี่ย
5เปิดพิธีมอบรางวัล Double 4สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เมื่อกี้เพิ่งชาร์จพลังไปนะคะ อ่ะ เราจะลง2อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ หวังว่าจะ2อยู่นะ
เสี่ยงดวง
มาหรือยังมาหรือยังมาแล้วนะคะ ไม่กลับเงาด้วยนะคะไม่กลับเงาด้วย ก็มาดีครับ
ยอด
เหาะเหินเหรอ ดูดอีกสักหนึ่งรอบโอ้ไม่ได้
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
โดนเตือนไงทุกคนเขามีปืนหมัดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ปืนหมัดดิมันคือบัฟใช่ปะ บัฟนะคะ
ยอด
อ้าวลงเองซะงั้นนะคะ เอาไหวอยู่นะทุกคน
ลงทุน
สำหรับดาร์คเคที่เต็มยศเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้ พูดผิดพูดถูกแล้วไม่คิดว่าจะชนะไงมาทอยอย่างเน่าเลยนะ ไปดูกันตาที่3นะ ยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าตัวนี้ยังไม่มีบัฟนะคะใครว่าไม่เก่งต้องคิดใหม่นิดนึงแล้วนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
ใครจะหาใหม่ก็ ยังทันนะเอา
เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้โหเซตเหมือนคนเมื่อกี้เลยแค่ไม่มีซูเปอร์เท่านั้นเองเมื่อกี้เขาซูเปอร์หมดเลยนะคะนี่เป็นรองเท้าโล่ original กับ ปืนหมัด original นะคะต้องหนีไปก่อนลืมเปิดน้ำค่ะทุกคนจริงๆมันต้องกดเปิดน้ำใช่ป่ะ เราต้องสร้างเมืองไว้เยอะๆก่อนนะคะไม่ต้องไปเนาะเพราะว่าโดนเตือนนะคะ
9
เอาเลยจ้าถอยหลังหรือเปล่านะคะไม่ถอยนะคะ จริงๆแล้วนะคะถ้าจะให้เซตที่ดีกว่านี้นะคะเป็นตัวที่ลองเล่นก็คือว่าใช้เป็นแปลนยานนะคะหรือแปลนตึกก็ได้นะคะตรงนี้นะคะส่วนอันนี้นะคะเป็นดูดนะคะดูดขังกงหรือว่าดูดในแถวใดๆก็ตามนะใช้เป็น การ์ดเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่ก็ได้นะคะอันนั้นคือดีเลยนะคะแบบโอ้โห โหดกว่านี้อีกนะใครมีก็ใส่มานะคะไอดีนี้ไม่มีก็เลยรีวิวเป็นอย่างนี้แทนนะคะสำหรับคนที่ไม่มีก็ เล่นประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะส่วนใครจี้จัดเต็มเนี่ยแหละก็แนะนำเป็นการเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่แทนนะคะเพราะว่า ID นี้ไม่ปิดนะคะได้มาแค่อาร์มอทุกคนตอนอีเวนต์มานะคะ หมดหมื่นกว่าได้แค่อาร์มอคิดดูเอานะคะทุกคนโอ้โหไม่ไหวจริงตอนนั้น
12
อ่ะเราจะดูดในแถวเขานะคะถ้าตึกลอยฟ้าออก ไม่ต้องรอนะคะดูดเลยนะ มาดีครับก็มาดีครับไปไหนดีจ๊ะ เนี่ยถ้าเรามีเชิญนะคะก็จะเชิญได้หรือว่าใครจะใช้เป็น จี้นั้นได้ก็ได้นะคะจี้ที่เป็น อาร์มออย่างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะดูดต่อเนื่องนะคะเผื่อชาร์จด้วยอะไรด้วยนะกับแปลนตึกลอยฟ้านะคะ ไม่ไปค่ะเดี๋ยวเราได้ไปขังกงไงเป็นบัฟนะคะ เตะเลย ไม้เตะนะคะเตะไม่ขึ้นนะสีฟ้าเนาะ4 หรือ 5ก็ได้นะคะต้องบอกตัวเองตลอดนะว่าตัวเองอะสีอะไรนะชอบลงผิดชอบทอยไปลงเมืองคนอื่นคิดว่าตัวเองเป็นสีนั้นนะคะ ดูด เรื่อยๆเลยนะคะ เอาให้หมวกหมดก่อนนะคะลงอีกสักหนึ่งรอบ
Double
ก็มาดีครับ ชาร์จแล้วด้วยนะคะ ดูดไหม ไม่ไปค่ะ
ตาฉันแล้ว
ทีนี้เราไปลงที่4แล้วกันนะคะ
4
ถ้าหมดบัฟก็จะสู้ได้ง่ายกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่มีเตือนนะ ยกเว้นเขาใส่ปืนหมัดราชาในประเทศมานะคะ อันนี้เราได้รับบริจาคเมืองมานะคะ เป็น skill ของจี้นี้นะคะ ไปไหนดี ดูดอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เอ้า ลืมดูนะคะว่าเขาเตือนแล้วนะ
9
ตอนนี้เขาบางแล้วนะคะ
ตาฉันแล้ว 4สร้างแลนด์มาร์ค
เรายังไม่มีเมืองในลาย4เลยนะคะ เดี๋ยวจะไป ตามไปดูดเขานะคะ หรือว่าไปด้วยแปลนตึกลอยฟ้าก็ได้นะ
12
เขาทันมาเตะเรานะคะ ไม่เป็นไรเรายังมี โลป้องกันอยู่นะคะ
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว
ผลไม้เหรอ เดี๋ยวต้องเก็บผลไม้บ้างแล้วนะคะ
10
เขากำลังพยายามจะเชิญเรานะ
ตาฉันแล้ว
แม่นอยู่นะ <laughs> ดูดนะคะ หรือว่าชาร์จ หรือว่าอะไรก็ได้นะ โดนไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะน่ะ ตอนนี้นะคะ เขาคุมป้องกันเขาบางแล้วนะคะ
9
เขาลุ้นไปเชิญเราค่ะ
ตาฉันแล้ว
เราต้องรีบไปค่ะ รีบไปบนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีถอยหลัง
10
โอ้โห 10 ได้ไงนี่
ใช้การป้องกันไหม
โอ้ ตายโดนทีหนักเลยนะ โอ้โห 300,000
ฉันแล้ว
ไม่ยอมหรอกนะคะ ไป โอ้โห ทอยเต่ามั่วนี่ก็คือเอาเลยนะ ไม่ไหวเลย
12
แล้วเราจะเอาเขาลงยังไงคะนะ เพราะว่าเขามี 300,000 แล้วไง
ตาฉันแล้ว Double 4เชิญตาฉันแล้วพัก Double 2เสี่ยงดวง เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว 8
เมื่อกี้หลุดไปนะคะทุกคน โอ้โห เกือบ ไม่รู้ตัวแล้วนะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ คือตอนนี้เราต้องชนะผลไม้อย่างเดียวแล้วดูท่านะคะ ไปแล้ว โดนเรียกไปแล้วนะคะ
ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันนี้
โอ้แพ้เลย เจอออโรล่านะไม่ใช่ออโรล่า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
นี่เจอโจอี้ ไม่ค่อยเจอตัวเบ้งๆนะคะ เจอจี้ไม่ค่อยคุ้นนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ 75% ขโมยค่าผ่านทาง
สร้างแลนด์มาร์ค
ที่ถูกคูณนะคะ แล้วก็ไม่มีการย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณ
7
อันนี้ก็จะเป็นแปลนนะคะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวมาอ่านให้ฟังใหม่นะคะ เสี่ยงไปลาย2เลยไป เนี่ย มัน 12 ก็คือ 12 ไง ถ้ามันไม่ 12 เราก็คือตายนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ ลุ้นชาร์จนะคะ หรือว่า สร้างโคมป้องกันก่อนนะ ทีนี้เราจะลงที่4หรือ5ก็ได้นะคะ อีกสักหนึ่งรอบ
5
แล้วก็จะดูดเลย โดนไปกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยนะ มองไม่เห็นนะคะ
สุดยอด
อ้าว ซะงั้นนะ รอบนี้นะคะ เจอตัวจริงเข้าให้แล้วนะคะ เป็นดาร์คเรนนะคะ แต่หมวกเขาไม่ได้เต็มมากนะคะ โอ้ แต่หมวกนี้ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เป็น ควบคุมเต่านะคะ แล้วก็ป้องกัน 50 ด้วยนะ ดูซิว่าเราจะเอาดาร์คเรนลงไหมนะคะ
Double 4 10
โอ้ ถอยหลังด้วยนะ เอาเลยครับลูกพี่จะทำอะไรทำเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ซ่านะคะเดี๋ยวก็โดนเขาทำเครื่องหมาย
ตาฉันแล้ว12สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ขอ 12 อีกสักหนึ่งรอบนะคะ
12
แล้วก็
ตาฉันแล้ว
ไป 5 6 7 8 ได้หมดเลยนะ
8
เราจะดูดแล้วนะคะ skill ย้ายในแถวนะคะ เมื่อสร้าง landmark เป็น skill ของ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยมทูตกูยงเองเลยนะคะ ดูดอีกสักหนึ่งรอบนี่ไงย้ายในแถวดีมากเลยนะคะ skill เหมือนดาร์คซิดเลยอ่ะชาร์จด้วยนะคะ ดูดมาครับ แต่ว่าหมวกเกี้ยวนะคะ ป้องกันแบบ infinity ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ไงค่ะ เราก็จะยากนิดนึง จะเหนียวหน่อยนะคะ หมวกนี้ไม่ธรรมดานะคะ หมวกเกี้ยวใครว่าหมวกเกี้ยวกากไม่จริงเลยนะ เพราะเหนียวมากแล้วก็ไม่จำกัดครั้งด้วยนะคะ
12
เขาก็จะเตะเราไปเรื่อยๆ
6
เขาน่าจะ8แหละเมื่อกี้นะอ่ะโดนทำเครื่องหมายเรียบร้อยนะคะ โอ้ยโดนแล้วแน่เลยเนี่ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องเป็นคู่นะคะ เดี๋ยว ตายนะ
Double 2เสี่ยงดวง
มาหน่อยครับ เมื่อกี้ไม่ดูดนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
skill ไม่ออกเพราะโดนผลกระทบแน่เลยนะคะ
ตาฉันแล้ว
เอาอีกแล้วนะ
Double 4ตาฉันแล้ว
โอ้โห อ่ะเปลี่ยนสีไปนะคะ ทีนี้เราจะไปที่ ใดๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเสี่ยง
8
ลุ้นนะ ไม่ใช่เสี่ยงนะ แปลนตึกลอยฟ้าออก
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้แล้วกันค่ะ โอ้โห หมวกเกี้ยวนะคะ ป้องกัน infinity มากเลยนะ อ่ะ ดูดอีกสักหนึ่งรอบดิ เป็นยังไง
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว 12
โคมป้องกันเราไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้โดนผลกระทบไปนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวข้างหน้านะคะ เราจะลง2นะ แล้วก็ลุ้น skill ออกนะคะ
10
โอ้โห โคมป้องกันไม่ออกเลย ทุกคนรองเท้าโล่ไม่ออกเลยนะคะ
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ 5เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double 2เวลาอีกไม่มากแล้ว Double 2
โอ้โดนผลกระทบไปนะคะ รองเท้าโล่ไม่ได้เลยนะคะ โดนไป 250% เบาๆนะ เบาไหม ตัดการ์ดนะคะ เรียบร้อยนะคะ ดูดอีกสักหนึ่งรอบ เอ้านะ ลืมตัวนะคะว่าผลไม้จะเต็มนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เจอน้องผมฟ้านะคะ ลิงเนวาน่านั่นเองนะ เมื่อทอย double ได้3ครั้งนะ มีโอกาสไปที่ใดก็ได้ในแถวเหรอ อ๋อ บัตรวาร์ปนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่ซื้อเบิ้ลมานะตาแรกนะคะ ก็เสร็จเราสิคะ ดูดมาค่ะ โอ้โห turn แรกก็ชาร์จเลยนะคะ
เย้
เขามีผ้าคลุมอยู่นะคะ
ตาฉันแล้ว
ไฟฟ้านะคะ ดูดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะยึดเมืองหมดแล้วนะคะ เร่งเมืองแพงอีก
เจ๋งอะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเป็น skill อะไรนะ 5% นะคะ บังคับย้ายไปเมืองแพงนะคะ ออกดีอยู่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็น off ในรองเท้าโล่นะคะ ถ้ามาทาสีตรงนี้นะคะ ก็จบได้เลยนะ เป็น skill บีฮายองรางบวกกับดาร์คซิดนะคะ
4
เวลาจะกด2ต้องเล็งดีๆนะ เพราะว่ามันชอบ2ได้4เนี่ย ถ้ากดคู่ขี้2ได้4 ถ้าไม่กดคู่ขี้2ได้5ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะลองมาป้ายสีตรงนี้ดูนะคะว่าถ้าเราจะชนะแบบป้ายสีได้ไหมนะสำหรับ
6
ยมทูตกูยงนะคะ
8
อ้าวลงเองซะงั้นนะคะ น่าจะตายก่อน
ยอด
ไม่ทันได้โชว์ skill เลยนะคะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แรปเปอร์เอลล่านะคะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ไม่ค่อยเจอ ตัวเบ้งๆ เพราะมันดึกแล้วไงทุกคน ไม่ค่อยเจอสายวิกหรอกค่ะ แต่ถ้าเราเจอพวกดาร์คซิตอะไรเงี้ย เราก็ต้องเลือกเป็นขังกงใช่ป่ะ ความเป๋ของลูกเต๋านะคะ เล็งที่4ได้7นะ เขามี skill อะไรเอ่ยจำไม่ได้แล้วนะคะ อ๋อ เป่ายิงฉุบนะคะ แล้วก็ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์ค 90% ดึง ฝ่ายตรงข้ามอ๋อมีดูดในแถวนะคะ แล้วก็รับเมืองแพงก็คือ skill นี้นี่เอง skill แกนแม่เหล็กสีฟ้านี่ค่ะ แกนแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยแหละ skill นี้เลยเด๊ะๆเลยนะคะ อ่ะ เป่ายิงฉุบเนาะ แล้วก็ skill แกนแม่เหล็กดูดในแถวก็คือดูดไปแล้วก็รับบริจาคเมืองที่แพงนะคะ
ยอด สร้างแลนด์มาร์ค2
4ได้2 เมื่อกี้ 2ได้ 4 ค่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ตายนะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ 4สักหนึ่งรอบนะคะ 4 ได้4แล้วนะ
4 สร้างแลนด์มาร์ค
ก็มาดูดสิคะ รออะไรนะ เพราะว่าเราไม่ดูดเขา เขาก็ดูดเราเหมือนกัน อ้าว ไม่ออกนะคะ 90% ไม่ออก
2
อันนี้นะคะ มีป้องกัน 29 เปอร์ เราก็จะโดนดูดสิคะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
รองเท้าเราไม่ค่อยมีโค้งป้องกันเลยนะ น่าจะโดนอีกสักหนึ่งรอบแล้วนี่ ลุ้นชาร์จติดนะคะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ติดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็ ไปที่4แล้วกันนะคะ
3
3อีก โอ้โห ไม่กดคู่ขี้ก็อย่างนี้แหละนะ
8
รับบริจาคเมืองมาเรียบร้อยนะคะ โดนไป 250 เปอร์นะ เอาไงครับ เอาไงครับ
ตาฉันแล้ว
ต้องกดคู่อีกหนึ่งรอบนะ ไม่อยากพลาด
4
โอ้โห ป้ายสี ป้ายลูก ป้ายสี นั่นไงค่ะทุกคน เป่ายิงฉุบ เราชนะนะคะ เขาต้องจ่าย แล้วก็
ยอด
โดนไป กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เมื่อกี้ ไปสีไปอีกนะคะ โอ้โห
2 9
8 หรือ 10 ก็ได้นะคะ
8
ดูดเข้ามา
เสี่ยงดวง
อ่ะ ได้ชาร์จแล้วนะคะ โอ้โห โคตรเกรียนเลย สำหรับจี้นี้นะ
ยอด
เรียบร้อยค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับการรีวิวนะคะ ทูตสวรรค์กูยงในวันนี้ที่แบบไม่มีบัฟนะคะ ก็เล่นให้ดูเลยว่าใครที่ว่าไม่เก่งนี้ลองคิดใหม่ดูนะคะ ว่า skill พอใช้ได้เลยนะคะ เป็น skill บีฮายองรังนะคะ บวกกับดาร์กซิดนะคะ อันนี้นะคะ ก็คือว่ามี recharge นะคะ แล้วก็ย้ายในแถวทันทีนะ มี skill เลือกการ์ดอัญเชิญนะ3อย่างก็คือว่าส่งไปเกาะร้าง2ครั้ง แล้วก็ป้ายสี2ครั้ง แล้วก็กัน victory อีก2ครั้งนะคะ ซึ่งในแต่ละ skill ใน3อันนี้นะคะ ก็จะมีเมืองแพงอยู่ด้วยนะคะ 50 ถึง 250% นะ เป็นแบบสุ่มนะคะ แล้วก็ skill แรกเนี่ยมันอ่านแล้วมันงงนะ เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะคะ เมื่อตก landmark ของตัวเองนะ 64% เลือกพื้นที่ของฉัน หรือพื้นที่ว่างสร้าง landmark ก็คือเหาะเหินกับ recharge นั่นเองนะคะ skill แรกนะคะ ส่วน skill ที่2ก็จะมี3 skill เลือกนะคะ โอ้ดีเลย skill ยำมาก แต่ว่าโอเคเลยมากนะคะ ส่วนอันนี้ 40% เลือกย้ายในแถวก็คือดาร์กซิดนั่นเองนะคะ ส่วนมี buff ไม่ต้องพูดถึงนะ โอ้โห มีเมืองผุดกับยกเลิก skill 70% โหโหดแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เล่นให้แบบแตกต่างดูนะคะ แบบไม่มี buff นะคะ ทุกคนก็ลองดูดูแล้วก็ใครสุ่มทันนะ คลิปนี้จะลงตอนเช้านะคะ ใครสุ่มทันก็สุ่มนะคะ มีก็หานะ ส่วน ใครนะคะที่ปิดแล้วแล้วก็ยังเล่นไม่เข้ามือก็ลองเอาจี้นี้ไปลองดูได้นะคะ หรือว่าใครมีจี้เซตที่ดีกว่านี้นะก็แนะนำมาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน